นกกระริ้วพี่น้อง แต้มหนึ่งมาแล้ว
แต้มสองมาแล้วพี่น้องเอ้ย มันอยู่ไกลโพด นี่
เอ้ย นกสามตัว
บ่แม่นเหลืองสิสุกได้เหลืองควรไฟ เป็นตาแซ่บขนาด สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับบ่าวไก่คนทำมาหากิน มื้อนี้เฮาสิไปกินข้าวป่าพี่น้องเอ้ย ไปคนเดียวมื้อนี้เอาบรรยากาศแบบ อยู่ป่าอยู่ดงมาฝากพี่ฝากน้อง เอาจะไปเบิ่งไปติดตามนำกันพี่น้อง ว่าสิเป็นแนวใดว่าสิมานอยู่บ่ สิมีอาหารอยู่บ่ เฮาถือแต่ข้าวกับแจ่วบักเผ็ด แต่อาหารน่ะไปห้าวอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นแนวใดจะไปเบิ่งนำกันพี่น้องแหกมัน
แรก
นั่น มันจับอยู่หั่น ตกลงพุ่นแล้ว เราจะไปหาก่อน
นกกระริ้วพี่น้อง แต้มหนึ่งมาแล้ว แล้วยังถามเบิ่งต่อไปพี่น้อง
ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดบ้านเก่าเขาแล้วพี่น้อง ซึ่งมาบ้านตัวนี้นี่เขาย้ายออกหลายปีเติบไปแล้วไปอยู่พู้นอยู่ทางทางพู้น อยู่ทางในนี่ยังเป็นบ้านเก่า ที่ว่ายังบ่มีไผอาศัยอยู่ เสียงนกเสียงหนูคือว่าเงียบๆพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิมีหรือบ่เด้อ แล้วเราสิลองเลาะๆเบิ่ง บางเทื่อมี กกหมากมันกินหมากหยังหมากหนึ่งเลาะไปทางพู้นแหล้ว เลาะๆแถวแคมๆพู้น แล้วก็ เราสิเลาะวางอันนี้แคมๆฝายตัวนี้ คันแนวใดก็จะไปเบิ่งนำกันพี่น้องคันบ่มีแล้วเราสิออกไปดงใหญ่พู้น ดงใหญ่อยู่ทางข้างบ้านเขาพู้นอยู่ไกลเติบ ประมาณแต่แต่จุดนี้เราไปนี่ก็ สามกิโล แกงก็บักมีก็บักพร้าวนี่สำคัญ ถ้าเวลาเป็นบ้านเก่า นี่ ก็บักพร้าวแล้วมีก็บักมี ก็บักพร้าวนี่โอ้โล้นเติบเลยได้พี่น้องสูงขนาดนี้เบิ่ง มีก็บักยางหรือว่าก็บักน้ำนุ่ม แล้วแต่ละท้องถิ่นเอิ้น เด้เพิ่นปลูกกล้วยเด้ แต่ละกกไม้แต่ละบ่อนนี่มีเจ้าของบ่เด้พี่น้องเอ้ย แล้วเฮิงๆเจ้าของเพิ่นมาเบิ่งเทื่อหนึ่ง บางเทื่อก็บางคนก็มาคู่มื้อเพราะว่าทางผ่านเมือหน้านะพี่น้อง อืม ได้ยินแต่เสียงนกฮ้องทางพุ เดี๋ยวเฮาสิเลาะๆไปเบิ่ง บางเทื่อมีพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงนกบ่อนเดียวเนี่ย ก้านั้นเงียบอยู่ เพราะมันเป็นป่าๆในทางนั้น แล้วสิเลาะๆไปทางนั้น แต้มสองมาแล้วพี่น้องเอ้ย เสียงก็เล่นแซวๆอยู่ หากว่าสิได้ยิงมัน มันอยู่ไกลโพด นี่ นกหัวจุกคือเก่า แต้มที่สามพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่นกกันนี่เด้อนี่เด้อนกสีทองทองนี่ คือนกขอดนกอีจังนี่นกปอดเหลืองพี่น้องสงสัย อ่ะยามัน แต้มที่สามคอยเบิ่ง คอยเบิ่งต่อไปเพื่อฮอดเที่ยงสิบ่มีอาหารดีบ่นี่ มาหาอาหารทางหนาได้นี่ครับบ่มีก็จำเป็นจำแจวเพชรเด้ออันนี้เฮาได้สามแต้มเด้อ ก็สิเหลืออยู่เหลือกินแล้ว เฮาสิล่อกลับเข้าไปดงใหญ่พี่น้องเอ้ย บ้านเก่าเขานี่มันบ่มีนี่หยังก็ได้สิล่อกลับ โอ้นี่พี่น้องเถียง เถียงเก่าเพิ่น สงสัยเพิ่นมาเผาถ่านบ่แม่นแหละแม่นแหละ อ้าโฮงถ่านอันนี้นี่ ใหญ่ขนาดเลยเผาเทื่อนึงสิบ่ได้เป็น ระดับห้าหกสิบสอบเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ กว้างนี่ประมาณสามเมตร รวงยาวนี่โอ้ หกเจ็ดเมตรพุ่นมาจักเฮาสิได้เลาะๆออกไป บ่อนดงใหญ่พี่น้องแล้วมึงเทื่อสิไปกินข้าวกินน้ำอยู่พุ่นแหละ เฮาได้นกห้องทองและสามตัว แต่ว่าอยากบ่อยากก็มีแนวกินแล้วแต่ว่าเฮายังสิไปหาตัวต่อไปเฮาสิหาดังไฟปิ้งนกก่อนพี่น้องเอ้ย สวยแหละ เพราะว่านี่ก็เที่ยงแหละ สิบเอ็ด สิบสองโมงแล้วหิวข้าวก็เลยสิ ดังไฟปิ้งนกก่อน ได้นกสามตัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่มานแต่ว่า ก็ดีกว่ากินข้าวกับแจ่วบักเผ็ดอยู่ อ่าเฮาสิดังฟืนดังไฟสิกินอยู่แคมๆห้วยนี่แหละ สายน้ำตัวนี้มันจะสะดวกสบายในการ ล้างในการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแน่
ว้า
โอ้ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เอาก็แคมหัวนี่แหละ เกือบแม่นบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย นกสามตัว ไปหาอาหารหนาเนี่ยโอ้เกือบบ่อยากรอดไอ้ว่าพอมีนกมีหนูพอได้กิน นะมันก็สิรกค้นก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิปีอย่างนี้กับแจ่วเพชรกับคักกับบาด มันบ่แม่นยามมันเนี่ยคันยามมันนี่โอ้หลายขนาดเลยหนู ประมาณเดือนสิบสองพี่น้องเอ้ย อันนี้พอได้กินก็ถือว่า ยังได้อยู่ เจ้าน้อยก็จะเป็นทานครับเกี่ยว นกตัวหนึ่งเวียนไปเวียนมาอยู่ พอดีไก่ซ้ายหวยสบายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจูเฮ็ดกินกะ แนมไปเห็นใบบอนพอดี จะสิแบ่ซื่อๆเลยพี่น้องเอ้ย เครื่องเอือบเครื่องปรุงเฮาก็เตรียมมาแต่เฮือนพู้น ยังมีคนกายมาอยู่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย สงสัยเขาไปสวนเขาเขาก็อยู่ไกลเติบได้นี่ได้เป็นสิบกิโลพุ่นได้นี่ได้ แต่ว่ายังมีคนกล้าอยู่ นะบาดนี้ หาแต่ซุปบาดนี้พี่น้องเอ้ย เริ่มปิ้งตำลงตำลงแล้วได้พี่น้องเอ้ยหิวข้าวนี่ หูดควนไฟในน้อยหนึ่ง <laughs> กินอยู่กับขางซ้ายหวยเลยนี่ อันนี้ห้อยรถซะแล้วเขาแต่เก่าพุ่นพี่น้องเอ้ย พูดเสียงนกเสียงอิหยังเซลๆอยู่ ทางหลุมลงนี่ก็เป็นหวยเป็นนาพาอยู่หลุม อ่ะเจ้านายก็ได้ที่ได้ทางนะกำลังสีเหลืองๆพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเหลืองสีสุก <laughs> เหลืองควนไฟ <laughs> เอ้นี่พี่น้องเริ่มคือได้แล้วนี่ได้ กำลังสีมันเด้อนกกันนี้เด้อพี่น้องเอ้ย น้ำมันเจือกๆอยู่ อ่ะถ้าเจ้าน้อยแล้วเฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็สิหล่อๆกลับพี่น้องเอ้ยบางเทื่อมันอีกจักโตสองโต มันอยากตกพี่น้องเอ้ย ฟ้าห้องบึ้มๆอยู่ ได้ที่ได้ทางเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำได้บัดนี้ได้โอ้ย นี่ เป็นตาแซ่บขนาด กินคนเดียวเบิดอยู่บ่สามโตนี่พี่น้องเอ้ย มาเด้อกินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องกินข้าวกินน้ำนำกัน เอฟ ซี เบิดทุกท่าน เฮากินข้าวอยู่แคมป์ห้วยได้เปลี่ยนบรรยากาศ ของอยู่ของกินเฮาก็บ่มีหยังปิ้งนกพี่น้องเอ้ยปิ้งนกสามโตแล้วก็แจ่วบักเผ็ดเฮามาแต่เฮือ มาพี่น้องมา ปิ้งนก แจ่วบักเผ็ดแล้วก็ข้าวเฮา กินข้างกองไฟแล้วก็แคมห้วยเลยบาดนี้ เด้อกินข้าวกินน้ำน้ำหลงน้ำหลาน ในสู่ช่วงสุดท้ายเนาะลูกหลานมาหาอยู่หากินลูกหลานกินข้าวปลา ขากลับเนี่ยไก่โศกให้มันเด้ อืม มันขนาดพี่น้อง แจ่วเผ็ด พี่น้อง สุดยอด อืม หิวข้าวก็หิวพี่น้องเอ้ยนี่ก็สิบสองโมงเที่ยงนะถ้าได้กินข้าว ก็เสียงกระเล่นเนี่ย อ่ะพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่า เฮากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้เดินทางกลับและสิเลาะๆมาเลย บางเทื่อได้จักสองสามโตพอได้เมื่อปิงเมื่อหลาบอยู่เฮือ ขอมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อที่ว่าติดตามรับเบิ่งรับชมเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่